ธรรมเทศนา เนื่องในวันมาฆบูชา ครั้งที่สองที่ลานหินโค้ง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตาหิอัตโนนัตถิ ปุตโตปุตตาปุตโตทนัง ติธัมโมสกจังโสตโพติณบัดนี้ จะได้วิสัชนา ในพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยพระบาลี ที่ยกขึ้นไว้ข้างต้นว่า อัตตาหิอัตโนนัตถิ เมื่อตนของตนก็ไม่มีแล้ว กุโตปุตตากุโตทนัง บุตร จะมีมาแต่ไหน ทรัพย์จะมีมาแต่ไหน ข้อความนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะ สังเกตเห็นได้ว่า เป็นการกล่าวโดยภาษาธรรม คือภาษาสำหรับผู้รู้ธรรม ไม่ใช่ภาษาของชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็ต้องพูดในภาษาว่าตัวตนมีตัวฉันมีกระทั่งตัวกูมี แล้วลูกบุตรหลานทั้งหลายของกูก็มีทรัพย์สมบัติของกูก็มี ทีนี้เมื่อกล่าวโดยภาษาธรรม ก็มี ข้อความว่า เมื่อตนของตนนั่นแหละมันไม่มีแล้ว บุตรทั้งหลายจะมีมาแต่ไหน ทรัพย์ทั้งหลายจะมีมาแต่ไหน ถ้าเข้าใจได้ก็จะเป็นการดี สมกับที่วันนี้ เป็นวัน ของพระอรหันต์ เมื่อพูดกันถึงเรื่องของพระอรหันต์มันก็อยู่ในระดับสูงสุด ของมนุษย์ จนถึงกับว่าไม่มีตัวตนของตน ไม่มีบุตร ของตนไม่มีทรัพย์สมบัติของตน มีจิตใจที่ไม่มีอะไรมีจิตใจที่ไม่ต้องการอะไร นั่นแหละ ช่วยศึกษาสังเกตกันไว้บ้างเถิดว่ามันเป็นเรื่องในระดับของพระอรหันต์ ก็เรายอมรับว่าวันนี้เป็นวันของพระอรหันต์ ถ้าไม่พูดกันถึงเรื่องของพระอรหันต์แล้วจะพูดกันถึงเรื่องอะไรก็ลองคิดดู ถ้าไม่พูดกันถึงเรื่องของพระอรหันต์มันก็เป็นคนขบฏทรยศต่อพระอรหันต์ ที่ว่ามาอุตสาอุตสามาทำมาฆบูชาเพื่อบูชาพระอรหันต์ ถ้าไม่ทำในใจถึงเรื่องของพระอรหันต์มันก็เป็นการโกหกตัวเอง นี่วันนี้ก็เป็นวันพระอรหันต์พูดแล้วพูดอีกหลายครั้งหลายหนว่าเป็นวันของพระอรหันต์เราก็จะต้องพูดกันถึงเรื่องราวของพระอรหันต์ ซึ่งเป็นเรื่องดับทุกข์สิ้นเชิง มันมีความสำคัญอยู่ที่ว่า มีความเห็นแจ่มชัด รู้สึก แน่วแน่ ในความไม่มีตัวตน และของตน แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องการอะไร ไม่มีผู้ต้องการอะไรไม่มีผู้ทำอะไรเพื่อต้องการอะไร เป็นแต่นามรูปคือร่างกายและจิตใจล้วนๆกระทำไป ตาม กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นผู้ให้เป็นไป เป็นผู้ทำให้เป็นไป ทำให้หาอาหารกินทำให้รายได้ทุกอย่าง โดยที่ตัวผู้นั้น ไม่มีความต้องการอะไรเพราะในตัวนั้นมันไม่มีความรู้สึกว่ามีตัว จึงเรียกว่า นามรูปล้วนๆนามรูปบริสุทธิ์ เป็นไป นามรูปที่ไม่บริสุทธิ์มันก็มีความรู้สึกว่าตัวกูของกูซึ่งเป็นกิเลสมีมูลเหตุมาจากอวิชชา มันก็ทำไปตามกิเลสตามอวิชชามันก็ต้องการกันมาก ต้องการจนเลยเถิดเกินความพอดีที่ควรจะต้องการ แล้วมันยังต้องการเอาไปเผื่อสำหรับจะอวดคนอื่นว่าดีกว่าคนอื่นอย่างนี้เป็นต้น นั่นมันไม่ไม่เป็นเรื่องของพระอรหันต์เลย ถ้าพูดกันถึงเรื่องของพระอรหันต์มันก็ต้องพูดถึงเรื่องที่ไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวง ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ขาวรอบ คือไม่มี ความหมายแห่งตัวกู้หรือของกู้อยู่ในจิตใจ จึงจะเรียกว่ามีจิตใจขาวรอบสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตใจให้ขาวรอบนั่นเป็นลักษณะสุดท้ายของการปฏิบัติ ตามรอยพระอรหันต์ ที่นี้ก็ ดู กันไปตามลำดับ ที่ว่าคนสมัยนี้ปฏิบัติกันอย่างไร ก็รู้ได้จากข้อความที่กล่าวแล้วในตอนเย็นบนภูเขา ว่าในสมัยพระพุทธเจ้าองค์แรกๆ พระเจ้าพระพุทธเจ้าวิปัสสี มีพระอรหันต์ หกสิบแปดหมื่นองค์ ลดลงมาตามลำดับสิบหมื่นองค์แปดหมื่นองค์สี่หมื่นองค์สามหมื่นองค์สองหมื่นองค์ จนมาถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นี้มีพระอรหันต์เพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์โดยประมาณ จะเพิ่มขึ้นอีกก็ไม่กี่องค์ นี่มันเป็นเพราะเหตุไร ก็พูดแล้วในตอนเย็นว่าถ้าถามเด็กๆก็คงจะตอบว่า เพราะคนสมัยนู้นเขาไม่บ้ากันมากเหมือนคนสมัยนี้ เมื่อเขาไม่บ้าในเรื่องโลก เรื่องกิเลสกันมากนักก็มีคนเป็นพระอรหันต์มาก เดี๋ยวนี้มันมีบ้า เรื่องกิเลสกันมากนัก แล้วมันยังไม่ซื่อตรงต่อตัวเองมันหลอกลวงตัวเอง เช่น ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับ การตามรอยพระอรหันต์ ที่ว่าไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายสำรวมใน ระเบียบวินัยรู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง มีที่นอนที่นั่งอันสงัด ซึ่งเราพูดกันเมื่อตอนเย็น ว่าเรา จะปฏิบัติตามรอยพระอรหันต์ เพื่อมีการเป็นอยู่ที่สงบสงัดเพื่อรู้ธรรมะของพระอรหันต์ ต่อมาไม่ กี่ชั่วโมงเมื่อตะกี้นี้ ก็เอาเพลงแขกบ้าบ้าบอบอเนี่ยมาร้องลั่นไปหมดทั้งวัด มันก็หลอกตัวเองสิว่าจะตามรอยพระอรหันต์ด้วยปันตัญจะสยนาสนัง แล้วก็เพลงแขกมาโหมดังไปทั้งวัด จนสุนัขและแมวนอนไม่หลับ ถ้าไม่เรียกว่าหลอกตัวเองแล้วจะเรียกว่าอะไร มันบ้าชัดๆ เหมือนเด็กๆชอบจุดลูกประทัดอย่างนี้ไม่มีทางที่จะนำอะไรไปได้ ไม่มีทางที่จะนำหมู่คณะไปได้ นี่เหมือนกับที่แสดงให้เห็นแล้วว่าทำไม สมัยนู้นจึงมีพระอรหันต์มาก สมัยนี้จึงมีพระอรหันต์น้อย อย่างที่จะเปรียบเทียบกันไม่ได้ ระหว่างหกสิบแปดหมื่นองค์ กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เพราะคนสมัยนี้มันบ้าเกินไป และไม่ซื่อตรงต่อตัวเอง